เขาเรียก
อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมครับผม
เออ
อ่าในที่สุดแล้วก็
มันรวมได้อยู่แล้ว
คลิปนี้ก็ปิดการขายเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับ รถดั้ม npr หนึ่งร้อยยี่สิบ
รถทะเบียนอะไร
พร้อมเทอร์โบนะครับผมปิดการขายแล้ว ไปทางโชคชัย <laughs> อ่ะตอนนี้ก็ทำสัญญานะครับ
เออส่งมาเซ็นนั่นนี่ ให้กันนะ เขียนชื่อหน่อย
เดี๋ยวทำสัญญาก่อนครับผมรายละเอียดเดี๋ยว
นี่
ค่อยมา ชี้แจงนะครับให้ เอฟ ซีฟัง
ไม่เป็นไร
ว่าเท่าไหร่ยังไงนะครับผม
จ่ายมาเกือบหมด
ได้
อ่ะเดี๋ยว
เสีย
แม่จะมีกระดาษกับปีน่ะ
อ่า
แกก็ปีเลย
นี่เดี๋ยวให้พยานจักคน
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ่ายไว้ผม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อเออ
เจ้านี้ก็ถือไว้
อืม
ได้
เดี๋ยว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 ให้พี่อ่านให้ฟังเดี๋ยวค่อยอ่าน
ผมไม่
ไม่ใช่เป็นพยานก็ได้
ครับอ๋อผม
โอ้
เสร็จ
เขียนใช่ไหม
อ่าเสร็จ
พยานเป็นพยาน
ได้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 
ให้ความร่วมมือหน่อย
ครับครับ
เออ จะได้ใส่เอกสารไว้ใบหนึ่ง
โอ้ยปวด
เป็นเสมือน
ตอนนี้ก็ ปิดการขายเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็ทำสัญญา พร้อมนำรถกลับบ้านนะครับ
จะนับอันนี้ก็ได้เผื่อมันหายไปใบหนึ่ง
เออป๋า
ไม่แน่แล้วเนาะว่าแสนแสนแสนเออไม่ต้องนับปุ๊บแม่ก็ดึงออกไปใบหนึ่งเลยเออไม่ใช่ใบละโลยเนาะแต่ใบละโลยก็ทำมันหายไป
เนาะเนาะ
เดี๋ยว
ลอยหนึ่ง
ราคาสุทธิแล้ว จบวันที่เท่าไหร่
อ่าสี่แสนสามหมื่นครับ
สี่แสนสามหมื่นเนาะ อ่าโดยโดยตอนนี้ทางลูกค้าวางเงินไว้เท่าไหร่
ลูกค้าวางเงินไปสี่แสนบาทครับ
สี่
สี่แสนบาทเพราะเพราะต้องอะไรนะรอเล่มใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ่อรอเล่ม
รอ รอรอเล่ม ตอนนี้วาง
จะได้ก็
ส่วนอีกสามหมื่นก็หลังจากที่ได้
จ่ายอีกสามหมื่น
ได้ได้เล่มก็จ่ายอีกสามหมื่น
ครับ
อ๋อ สี่แสนสาม
อันนี้ทางนี้เก็บไว้นะครับ
ครับ
ครับ
ราคาป๋าตั้งไว้เท่าไหร่นะตอนแรก
สี่สิบห้าครับ อันนี้พูดถูกใจ
ถูกใจ
ถูกใจกัน
ป๋านี่ตั้งแต่เทรลเลอร์นะ
มีจะกินอะไรเดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวผมจะไปรอ
ใช่ครับ
เทรลเลอร์นี่ถูกใจก็
<laughs> ผมถูกใจทั้งนั้นแต่ลูกค้า
อืม แสดงว่า
หน่อยนึงหน่อยนึง
หน่อยหนึ่งเนาะ
หน่อยนึงจน
อ่าอันนี้มีคอกมีอะไรให้จบนะมีคอกมาพร้อมเลยอืม
ให้เลยครับ
นี่ขนาดข้อยังให้เองนะเนี่ย
เออ
ให้ไปหากินกันไม่เป็นไร
อืมครับ
ครับก็มันจะจะได้ไปโตะอ่าจะได้ได้กำไรแต่เลขแล้ว
ครับถือว่าหากิน
อืม
มัน
เออ
เห็นเห็นไม่ชอบเลยครับผมโทรหาลูกชาย
สวย ครับ
นี่หลานไป
เดินหา
ยางอยู่ไหนก็ได้ก็ชวนมาเลย
แบบนี้ยากครับ
ถ้าไม่มาวันนี้นะนอนไม่รับแล้วนี่
ครับ
อืม
ไม่นอนรับ
นี่นะโอ้ยถ้าไม่มาก็ นี่จะมาอีกสองสามคนนั่นเนี่ยจะมาเอา
เห็นเตะดุยบอกอยู่
นั่นแหละ
อืม
บอกเลยผมพาอันนี้คนนี้มาก่อน
มาก่อนมาก่อนก็
ที่ผมก็ไปเราตรงไปใส่ประจำเขาอยู่ประคำเหมือนกันเนี่ยผมก็บอกขอมาจำเมื่อคืนเขาผิดสัญญา
ใครมาก่อนก็จบ ก่อนครับผม เราไม่มีมัดจำนะครับ
เขาผิดเหรอ ผิดสัญญา ผมรับรถในวันที่ เก้าเมษา
ก็ผิดสัญญาไง
อืมวันนี้ให้ค่าตีค่าตีครับ
โอ้มีน้ำใจโอ้
อืม
เอ้ยดี
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
แม่ทำไม
โอ้
พูดพูดกันยังไงก็ต้องอย่างนั้นแหละครับผม
ไปรับมาเนี่ย
ทำไปในยูทูบ
ผม
เลยเนาะอืมครับ
ไม่เข้ามา เลยเนี่ย
แต่ผมชอบคนโคราชแบบเนี้ย
ผม ครับ
เราต้องตรงไป
พูด
อืม
ตรงมา
ตรงไหนยังไงอย่างนั้น
ถ้าถ้าถูกใจแล้วซื้อ
ยังไงก็อย่างนั้น
จริงครับ
เลยครับ
ซื้อ
อืม
ไม่เกี่ยวไม่ไม่ใช่
เนี่ยผมยอมตรงเนี้ย
ไม่ใช่จะเกี่ยวว่าอุ๊ยในหนาก็เอาไปเร็วตัวนู้นตัวนี้ไม่ไม่
แม่แม่นมามาด
อืม
วันนั้นตาตาผมผมต่อรถขายอ่ะ
ู มาต่อกันได้ไม่เอาอ่ะเนาะ
ครับ
อ่า
แกผูกผ้าขาวม้ามาไอ้นาย
อืม
ขายตาเท่าไหร่เนี่ย แล้วก็เห็นแกผูกผ้าขาวม้าเนาะ
เออ
อืม
นุ่งเกงขาสั้น
มีแต่มีแต่กระตังเนี่ย
ผมว่าตาตาเอาไปทำอะไร
ทุกวันนี้ มองไม่ได้ดอก เห็นไหมในโทรศัพท์ไป
อืม
บอกเนี่ยตาอยากได้บอกอยากได้เอาดิตาผมขายหกหมื่นห้า
ดูก็
ซื้อเครื่องให้ตาด้วยนะ
อืม
บอกครับได้
แหม
แล้ว
อืม
บางคนเห็น
ก็คุยกับแกนะ
ครับ
แกเปิดผ้าขาวม้าออกมาเลยครับวางตังเลย
โอ้ ห่อตังเลยนะ
อืม
ว่าแน่
เอาก็ลุงถึงที่บ้านที่ไปซื้อรถไถไอ้คูโบต้า
อืม
อืม
ลุง จะมาดาววันนี้จะวางดาวเท่าไหร่วะ เออลุงไม่ดาวดอกลุงซื้อสด
เออ
ไม่เจ้าเว้ย กระตังแกะไม่ได้นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เองถ่ายเอกสารอะไร
รอยแกฝังหาย
อืม
ฮะ
ไว้
พรุ่ง
รอยมัน
เหรอ
อ๋อ
นี้ถ่ายเอกสารอะไรมันจะให้ใส่กันนี่
ติดกัน ดินหุมกับหิน
อืม
ไม่ต้องวิ่งเลย
ขนี่เงินมันสี่แสนแปดหมื่นเงินสดน่ะ
โอ้
ครับ
สี่สิบเลงอ่ะ
เดี๋ยวเจนับเงิน
ครับ
เอาหนึ่งบอกว่า
ก่อนนะครับผมว่าครบหรือ
ไอ้นั่น
แกกันนับกันด้วย
ไม่อย่างไรนะครับ
ใบมันติดกันหมดเลยวะใบพัน
อันนี้วางไว้สี่แสน
ครับตั้ง
ติดเลยนะ
นี่
มันติดกัน มัน
เนอะ
หมายถึงถ่ายถ่ายไว้นะ
ติดกันแกะนับทีละใบ
อีกสามหมื่นก็หลังจากได้เล่มแล้วนะครับผมก็
กอดหัวเลย เรียกพนักงานมา
เนี่ย
พรุ่งนี้ป๋าแรมน่าจะเอาไปให้
แล้วตอนเอาไปเขานี่จะต้องถ่ายเอกสาร
โอเคครับ
เกินไหมเกินไหม
ไม่มีปืน
เอาครบเอา
มัน
กลัวจะจะขาด
เอออันนี้ก็ดึงเติมไอ้นุ่นเติมอันนี้อย่างเงี้ยเออบางทีไปดูตรงมันก็เอาดึงออก
เนาะ
เอาป๋ามอบ
เหมือน
อ่ะ
หน่อยถ่ายรูปหน่อย
ได้รับไว้เรียบร้อย
เอา
ครับ
เดี๋ยวป๋ามอบหน่อยนะ
เรียบร้อย
อ่ะมอบให้ป๋ามอบให้เรา
ครับ
อ่า
ให้เสี่ยนุ้ยถ่ายหน่อย
อ่า
อ่า
เดี๋ยว อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปจักหน่อยเดี๋ยวเอาจะไป
ตามรักต้องรับหนารถทุกล้อนั่นเลยเนาะ
ใช่ใช่
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ก็อย่างนี้ก็ได้
อะไรเอาซึ่ง
ไม่เป็นไรเรามีนั่นอยู่
ดีครับ
มีหลักฐานนะ ให้ใบซื้อขายจะไปยัง
นั่นไงใบจริงจ้ะ
สี่แสนบาทเนาะ
เอกสารเราอยู่ไหน
ครับผม
โอเคครับผมเรียบร้อย
โอเค
อ่า
อ่า
ไม่เอกสารเราอยู่ไหน
นี่
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวใบเอกสารแล้วนี่ก็ไปถ่ายนารถแจ็คนั่นเนาะ
อืมอืม
เออเอาตาม
อ่าไป
ป่ะป่ะ
ไปถ่ายหน่อยไหม
ครับ
เดี๋ยวตามไปดูหน้ารถครับผม
อ่าไปถ่าย
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
เอา
ถ่ายทั้งนาถ่ายทั้งนา
เห็นอยู่ได้ร่ม
ได้เจ้าของตัวจริงแล้วครับสำหรับเจ้า
ๆมาครับ
เอ็น พี อาร์
ถ่ายทั้งนา
หนึ่งร้อยยี่สิบ Turbo นะครับผม ไม่รู้จักชื่อเจ้าของรถเลยนี่ ชื่ออะไรเนาะ
เออจัก
เอาแดงดีมาก มาตา
เอา
เห็นไหมเห็นทะเบียนไหม
เห็นครับผม
เออเห็นเห็นเห็นชัดแจ๋วเลย
เห็นทะเบียนด้วยนะ
เอา
อ้าว
จัดไปแล้วเด้อ
ป๋าแหลมจัดให้ครับผม
อ่าเสี่ยนุ้ยเป็นพยานด้วย
ครับ
จัดให้แล้ว
อืม
ขออะไรก็ให้
<laughs> โอ้โห
<laughs>
สุดยอดเลยครับ อืม
เอาไปทำมาหากินกันครับไม่
ครับผม
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
อ่าโอเคเนาะ
เรียบร้อยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ลุงชื่ออะไรนะเจ้าของรถอ่ะ
หลอมคำกระโทกครับนายหลอมคำกระโทก
ฮะ
ในหลอม
นายหลอม
หลอมค้ำกระ
อ๋อ
หลอมคำกระโทก
โทก
บ้านอะไรนะ
บ้านของมะเดื่อ
ของมะเดื่อ
ครับ
ตำบลท่าเยี่ยม
ตำบล
ตำบลท่าเยี่ยมอำเภอโชคชัย
ท่าเยี่ยม
อ่าเบอร์โทรศัพท์
อ๋อ
อำเภอนครราชสีมาครับ
อำเภอโชคชัย นครราชสีมาครับผม
เบอร์โทร
เบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง ใครจะซื้อต่อก็โทรไปนะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยแนะนำอีกครั้งหนึงครับถ้าเผื่อไม่ใครอยากได้ครับ
<laughs> อ่า มีใครอยากได้ก็
ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผม <coughs> อ่ะ เดี๋ยวก็ แถมคอกเดิมนะครับ ทำคอกมาก็เหมาะเลยนะครับ
อยากเห็นให้ชอบใจเลยโทรหาลูกชายลูกชาย
นี่
ไปเที่ยวอยู่ไหนเนาะกำลังจะกลับบ้านเขากรุงเทพเลย
โอ้
นายเกียร์เช็คเมื่อกี้เลย อยู่อยู่ในคอกเลย
ก่อนเดี๋ยวค่อยแต่งมัน
อันนี้ของแถม
ครับครับโอ้ย
มีคอกมาให้ครับผม เอาไปไว้ขนข้าวขนมันสำปะหลัง
เอียงได้ไหม
ไม่ต้องกลัวให้
โอ้ อันนี้ให้ยางไปอีก
ให้ยางไปเป็นสแปร์ครับ
แม่เอา ยางตัวไหนปะ
นั่นน่ะพิงอยู่นั่นนะครับนั่นแหละเอาไป
อืม
เป็นอะไรได้ มันก็มีกล่อง
เบอร์โทรกันใหม่ตัว เวลาแกจะไปหานี่
เขียนไว้ผม
แกบอกเบอร์โทรนี่นะให้ยิงไปเอานี่โทรยิงไปโทรยิงไปหาเครื่องนี่เดี๋ยวจะรู้เบอร์เลย
เออ
อ่ะ เดี๋ยวยกอุปกรณ์ของแถมขึ้นแล้วนะครับ
มึงจำเบอร์เจ้าของได้ก็ยิง
พร้อม
ครับเบอร์อะไรครับ
ขับกับ
ศูนย์เก้าสาม
โชคชัยนะครับ บ้านคลองมะเดื่อใช่ไหมพี่
ครับ
อ๋อ
คือเล่นคือเล่นคือม่อม
แม่ได้คันนี้ไปครอบครองแล้วครับผม
เดียวพอครับ
พร้อม ใช้งานนะครับ อ่ะถือโอกาสนี้ ไหว้แม่ยานางครับ เดินทางกลับบ้าน แม่ฝนฟ้าเนี่ยอำนวยมากเลยครับ
ก็เป็นใจ
<laughs> เป็นใจมากครับ
โชคของลาภแล้ว
เอาตารัดมารัด
งวดนี้บ่ป๋า
ไม่จะนัง
งวดนี้ไหมเนี่ยแปดสามหกสองเจ็ดเก้าเนี่ย
ได้แล้วเออ
เออเดี๋ยวจะเอาอันนี้แหละ
เนี่ย
บอกขอโชคขอลาภนะไม่จะนางเด้อ
เลือกเลือกซื้อเอา
โอ้ย
ได้ที่อยู่ไผ่ที่ของเรา
แล้วถ้าถูกขึ้นมาเนี่ย ได้เป็นล้านขึ้นมาไหมป๋า
แต่คืนนั่นเดียว้
โอ ได้คืนก็ถือว่าเป็นโชคของเขา
เป็นโชคเนาะ
ครับ
เออ
อืม
เขาอุตส่าห์ด้านด้นมาจนเจอเนาะ
ครับ
มาจะช่วงไหนอ่ะ เนื้อคู่กันนั่นแหละถึงมาเจอกัน
สวยสวย
ต้องเอาออกมันเดี๋ยวไฟมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวออกไปก่อนนั่นแหละ
เออครึ่งดอกก็ออกก็ได้
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
งั้น
สายรัดมารับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เออใส่หลักดำอ่ะ งั้นเราเอาออก
เดี๋ยวเดี๋ยวขับไปเดี๋ยวไฟเข้าหม้อน้ำด้วย
เออให้หน้าแก
<laughs> เออเอาว่าก็
ช่วยกันทำมากินกันทำคุณทำคุณ
อ๋อคำคูณครับผมคำคูณ ใครอยากชมคันนี้ก็ อยู่
เอ็มเอียงไหม งัดรัดเฉยๆเขาอยู่ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาสายรัดมา
อ๋อ ไปดูที่บ้าน
เดี๋ยว เดี๋ยวเราวิ่งไปกับฝนตกเลยนั่น
บ้านอะไรนะบ้านดอย
บ้านของมะเดื่อ
ชาเยี่ยมชาเยี่ยม
ของมะเดื่อของมะเดื่อครับ
ครับตำบลท่าเยี่ยม
ตำบลท่าเยี่ยม
เดี๋ยววิ่งไปว่าฝนก็ตกไปนั่นน่ะ
นะ อำเภอโชคชัยโคราชครับผม
แต่แล้วเดี๋ยวมันดับ
อ้าวมีอะไรก็
อ๋อครับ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 
เดี๋ยวพรุ่งนี้เด้อ
คุยกันถูกคอ
ครับ
ครับผมครับโชคดีครับ
อ่ะ
ครับครับไป
เดี๋ยวพี่ขับใช่ไหม
คุณสองคนเลยเด้อ
ส่งครับตามเด้อ
เออเอาคุณสองคนเลย
อ่ะเดี๋ยวก็
ไอ้น่า
พร้อมเดินทางกลับบ้านกันแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้
ไปมาหากินกับเขาลูก
ป๋านั่งกับรถบ่ ไปกับรถเหรอ
เดี๋ยวไปเจ๊ไปเลยเลย
ครับผมโชคดีครับ
<coughs> ครับผมครับผมเดินทางปลอดภัยครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน
ลุงเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมตามไปประมาณบ่ายๆหน่อยบ่าย
ครับครับ
ครับเดี๋ยวผมไปถึงบ้านแหละ
กินเบียร์เป็นไหมครับ
กินไม่ค่อยเป็นครับทานได้อยู่
โอเคโอเคแล้วจัดเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้
ครับครับขอบคุณครับครับเดินทางปลอดภัยนะ หมายเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเปิดไฟหน่อยเปิดไฟหน่อย
มันติดหมดละ
อืม แต่งไฟได้สวย <laughs> ไฟก็สวยมาก
ฮะ เอามาแล้ว นี่ติดหมดเห็นไหม ไปข้าง
มันพลิกพลิกเขาได้
ได้ครับ ทางนู้นล่ะ ได้เนาะอ่าโอเคครับ ครับ
ออกเดินทางแล้วครับ ครับผมเดินทางปลอดภัยครับผม ไปทางบ้านคลองมะเดื่อครับผม อำเภอโชคชัยนครราชสีมา โอ้เสียงโบเขาเนาะ
วีด
<laughs> วีดดีมากเลยอ่ะ อืม
เขาไหว้แล้ว เอาเสียนุ้ยเอาเลขบัญชีมา
ไปแล้วครับ ครับครับครับ อ่ะโอเคครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับผม